สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ Kru Jai จะมา ผัดค่ะผัดต้นอ่อนทานตะวันค่ะ ใส่สมุนไพรทุกอย่างที่มีในบ้านนะคะ นี่คือแครอทหอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ไฟก็แรงมากเลย อ่า Kru Jai ใส่ไข่ลงไปนะคะหอมหัวใหญ่ลงไป แล้วก็อันนี้คือต้นอ่อนทานตะวันกับเห็ดค่ะ Kru Jai ก็ใส่ลงไปค่ะ ต้นอ่อนทานตะวันกับเห็ดค่ะ กับไข่ Kru Jai ใส่ไข่ลงไปหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ใจก็ใส่เฉพาะซอสนี่แหละนะคะกับไอ กับผงปรุงรส ใส่สองอย่างนะคะ แล้วก็ปรุงตามที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปสองอย่าง รอให้เขาสุกนะคะเพื่อนๆ พี่ใจจะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปด้วยนะคะ ก็ผัดให้เขาสุกอะค่ะ ผัดให้เขาสุก ใส่นั่นใส่นี่อันละนิดละหน่อย เป็นว่าได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ จะใส่ตัวนี้ค่ะ ผีเสื้อ ใส่ผีเสื้อลงไป พอสุกแล้ว Kru Jai ก็ปิดไฟนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟตักใส่จานค่ะ อันนี้ไม่ปรุงมากนะคะ Kru Jai ใส่เฉพาะ ซอสกับ ผงปรุงรส รสดีนะคะ เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้อาหารจานเดียวที่เราชอบอะไรเราก็ใส่ลงไปค่ะ สวยงาม เพื่อนๆจ้า มื้อนี้ Kru Jai ก็เฮ็ดอาหารแบบเนี้ย มีหยังในบ้านก็เฮ็ดกินนะจ๊ะ Kru Jai ก็สิกินกับผักอัน เซเลอรี่นะจ๊ะ ล้างเส้นเลือด ล้าง ล้างเลือดเลวออก <laughs> อ่ากับผัดนี่นะจ้ะผัด แล้วก็เราก็เอามากินกับซอสอันซอสพริกจ้ะซอสพริก ซอสพริกแบบนี้จ้ะ ซอสพริกที่แบบเป็นแบบที่บ่เผ็ดนะจ้ะ ซอสพริกนี่สิมีแบบเผ็ดแบบกลางแล้วก็แบบบ่เผ็ดนะจ้ะ มาพี่น้องมากินข้าวนำ Kru Jai บัดนี้ อันนี้เราก็สิได้สารอาหารครบห้าหมู่เลยนะจ๊ะ กินกับหยังก็แซ่บคือเก่าล่ะ Kru Jai อันนี้ก็สิมีเห็ดมีมีเต้าหู้ไข่มีต้นอ่อนทานตะวันนะจ๊ะ จริงๆแล้วเราสิผัดอันนี้ใส่ลงไปด้วยก็ได้ก็อร่อย แล้ว Kru Jai บ่ผัดเพราะว่า Kru Jai ต้องการกินสดจ้ะ ชิมเบิ่งก่อนย้านลวกปาก แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเด้อจ้ะ กินนำกันพี่น้อง ขอมีไข่เล็กน้อยเพิ่นก็สิมักอยู่แล้วนะจ๊ะ ต้นอ่อนทานตะวันมีอยู่หน่อยเดียว บ่บ่เหลือเยอะนะจ๊ะที่ Kru Jai เพาะเที่ยวแล้วนะจ๊ะ ฮ้อน แซ่บอยู่จ้ะ เพื่อนๆจ้า Kru Jai ฝากคลิป จ้า Kru Jai สิเอิ้นชื่อว่าหยัง Kru Jai บ่รู้จักชื่ออะจ้ะ ผัดอันนี้แหละจ้ะ <laughs> ผัดต้นอ่อนทานตะวันก็สิมีเต้าหู้ไข่มี แครอทแล้วก็มีอันสปาเกตตีที่เป็นผีเสื้อนะจ้ะ แล้วก็อัน แครอทแล้วก็มะเขือเทศจ้ะแล้วเวลาเราผัดเสร็จเราก็เอามากินกับผักกับซอสซอสพริกซอสมะเขือเทศแบบเนี้ยจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะง่ายๆแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบห้าหมู่เลยจ้ะ ทั้งผักทั้ง เนื้อทั้งหยังล่ะจ้ะถ้าเราใส่หมูใส่หยังลงไปแต่ว่า Kru Jai บ่ใส่หมู Kru Jai ใส่ใส่เต้าหู้ไข่กับไข่แค่สองอย่างน่ะจ้ะ ก็แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะลองไปเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเด้อจ้ะ ง่ายๆนะจ้ะ จ้าเพื่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า Kru Jai ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจ Kru Jai บ๊ายบายจ้า